บรรยากาศเป็นใจนิสัยเสริมส่งครับที่เทรนท์ไซด์ณซิตี้กราวน์ครับ น็อตติ้งแฮม ฟอเรสต์ คัมแบ็กกลับมาเล่นในถิ่นของตัวเองในศึกพรีเมียร์ลีกของอังกฤษครั้งแรกในรอบ 23 ปีครับ และพวกเขาก็สามารถคว้าชัยชนะได้เหนือเวสต์แฮมยูไนเต็ดไป 1-0 เรามีไฮไลท์มาให้ติดตามชมกันครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ไว้ด้วยนะที่นี่ครับ บีแหลมสิงห์ทีวี ดูวันนี้พรุ่งนี้ <laughs> อย่าลืมกลับมาดูอีกนะจ๊ะ ตัวเอง จุก
บีแหลมสิงห์ทีวีนำเสนอโดย New Suzuki Swift GL Plus Limitless Edition สไตล์ท้าทายทุกขีดจำกัด ขนมปังฟาร์มเฮาส์ฟาร์มเฮาส์หอมกรุ่นจากเตาทุกวัน น้ำดื่มสะอาด น้ำดื่มสิงห์ สิงห์คอร์ปอเรชั่น www.beelamsingtv.com ดูวันนี้ พรุ่งนี้ <laughs> ดูอีก
เจ้าป่าหรือว่าสิงห์สั่งป่าครับ น็อตติ้งแฮม ฟอเรสต์ คัมแบ็กกลับมาเล่นในถิ่นซิตี้กราวน์ของตัวเองอีกครั้งหนึ่งครับ ของศึกพรีเมียร์ลีกในรอบ 23 ปีแล้วได้ประตูลูกนี้ครับมาต่อกันขึ้นมาดีแล้วมีดวงด้วย มา อาโวนิยี่ครับ ทำประตูได้ เจ้าตัวคงงงครับว่าลูกนี้เนี่ยเข้าไปได้ไงครับ นี่แหละครับอาโวนิยี่ มา แฟนเจ้าป่าสะใจกันเป็นการใหญ่ครับ อดีตเจ้าของแชมป์บิ๊กเอียร์2สมัยครับ น็อตติ้งแฮม ฟอเรสต์ เสื้อเนี่ยไม่มี ad นะครับ ไม่มีโฆษณาเป็นทีมเดียวครับในตอนนี้ น่าจะตั้งราคาไว้เยอะครับ ของเดิมเนี่ยหมดสัญญาไปแล้วไม่ได้ต่อ ดูจังหวะนี้ครับ ทำชิ่งขึ้นมา โอ้โห แล้วดูแหวก แล้วจังหวะมันได้จริงๆครับ ยิงมาแล้วก็เด้งโดนขาก็บอลมันจะเข้าจะให้มันทำยังไง ขึ้นนำเลยครับ ในช่วงทดเวลาบาดเจ็บของครึ่งแรกนะครับ นาทีที่ 47 และหลังจากนั้นในครึ่งหลังครับ นาทีที่ 62 จังหวะการแฮนด์บอลครับ ผู้ตัดสินขอไปดูซีดีหน่อยครับที่ข้างสนาม เรียกดู VAR ครับข้างบนก็ให้ไปดูเองครับ จังหวะที่ไอ้ขุมทองแมคเคนน่าครับ เป็นคนที่ทำฟาวล์จริงๆ ถ้าเป็นตัวสุดท้ายนี่ใบแดงนะครับ และดูที่ยืนซ้อนอยู่กับดีนเฮนเดอร์สันพอดีครับผู้ตัดสินดูแล้ว โอ้โห สภาพนี้ สภาพ ไม่เหลือเลยครับ ดูอย่างนี้ก็จุดโทษ ชี้ไปเลยครับ ให้เป็นลูกโทษที่จุดโทษและให้ใบเหลืองด้วยครับ กับแมคเคนนา เดชะบุญไม่โดนใบแดงก็เฮงแล้วครับ ยังอยู่ในสนามต่อไป ดูกันอีกครั้งหนึ่งยิงลูกนี้มาแล้ว เนียนกริบเลย <laughs> โอ้โห เบนราม่าครับไหลเข้ามา แล้วยิงแล้วนะครับ นี่ครับโดนแขน นี่คือแมคเคนนา โดนล่อเป้าแล้วครับงานนี้จุดโทษ เดคคันไรส์ครับกัปตันทีมของเวสต์แฮมเป็นคนสังหาร ดวลกับดีนเฮนเดอร์สัน แล้วไรซ์ซัดไปติดเซฟครับ โอ้โห เป็นเซฟฮีโร่เลยครับของเฮนเดอร์สันทำให้น็อตติงแฮมฟอเรสต์คว้าชัยชนะในฟุตบอลพรีเมียร์ลีกครั้งแรกครับนับตั้งแต่ปี 1999 ที่พวกเขาเอาชนะเลสเตอร์ในวันปิดฤดูกาลตอนนั้น 1-0 จากคริส บาร์ตวิลเลียมนะครับวันนี้ชนะได้ 1-0 เก็บ 3 คะแนนเต็มได้สำเร็จครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะตัวเอง
ติดตามชมคลิปไฮไลท์ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกทุกคู่ทั้งฤดูกาลดูฟรีที่ True ID